สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Ooblets นะครับ อันนี้ตอนที่ 15 แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเราก็พยายามตามหา cloudlet ปรากฏเจอแค่อันเดียวนะคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกดีใจจังเลยเราไม่ต้องรดน้ำแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะเรามาดูซิวันนี้ทำอะไรให้ใครบ้างเนาะ อันนี้มาจากดัมเบิลนะคุณผู้ชม ดัมเบิลที่ เอ๊ะ ดัมเบิลนี่ใครวะ <laughs> น่าจะเป็นคนที่ร้านคาเฟ่นะคุณผู้ชมเนาะเขาว่าไงบ้างเอ่ยดับเบิลก็บอกนะว่าถ้าเกิดนายเนี่ยวางแผนจะปลูก spring bean แล้วก็ฉันจะบอกให้นายรู้นะ ว่าฉันน่ะจะซื้อพวกมัน ในราคาที่สูงกว่าที่นายจะขายให้มิดด้วยแหละนะ อ๋อโอเค spring bean เหรอคุณผู้ชมแล้วเราปลูก spring bean ไปบ้างยังจำไม่ได้ บราซิลต้องการไม้นะคุณผู้ชมเอาไปตีหัวบราซิลเลยได้ไหม <laughs> นะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ไม้เรามีเหลือ1อันนะคุณผู้ชมเนาะ จริงๆอาราเอ๊ะ quest อาราจบไปหรือยังเนี่ยจำไม่ได้ quest อาราด้านซ้ายโอ้อาราเอา10อันนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวนะ คือยังไงดีล่ะ คือเราต้องการหา cloudlet ต้องทุบหินนะคุณผู้ชม ก็ต้องทุบหินต่อไป <laughs> อ่ะแล้วก็ไม้ เราต้องใช้ไม้เพื่อทำ quest ด้วย เนาะ แล้วก็มี wheat เนี่ยเราต้องใช้ cloud plant นะคุณผู้ชม มันจะให้ cloud plant โหสุดต้องทำทุกอย่างแหละถูกป่ะ อ่ะทุบไปนะ เนอร์นี่นี่ได้เยอะเลยนะ แต่เนอร์นี่เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ หินเนี่ยทุบเผื่อเจอ อุ้ย obsidian หินนี่ทุบเผื่อเจอ อุ้ยอะไรน่ะ หินนี่ทุบ <laughs> พูดไม่จบประโยคสักทีคุณผู้ชม หินเนี่ยทุบเผื่อเจอ cloudlet seed นะคุณผู้ชมนะ ก็ยังไม่เจอนะครับคุณผู้ชม ไม่มีเลยเนาะคุณผู้ชม อ่ะถอน wheat ไปด้วย อ่ะทุบไม้ ไม้น่าครบหรือยังเนี่ยไม้7ยังไม่ครบนะ อ่ะทุบไม้ต่อนะจ๊ะคาราเต้ไปจ้า โอ้วันนี้ไม้ชิ้นใหญ่มากเลยเนาะ Task complete แล้ว Task อะไรวะ ไม้มี11แล้ว คุณผู้ชมเราลืมดูแล้ว quest ประจำวันมีอะไรบ้าง Talk to Miller Milel นะคุณผู้ชม แล้วก็คุยกับคน5คน จะได้ แล้วก็ต้องได้สติกเกอร์สักอันหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมเนาะ Miller แล้วคุยกับคน5คนนะคุณผู้ชม ถ้างั้นพอแค่นี้แล้วกันนะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเราเห็น วัชพืชนิดนึงเนาะ แล้วก็คุณผู้ชมไอตัวนี้เก็บได้แล้ว Sweetie Beauty นะฮะ อันนี้มีวัชพืช มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ทุกอย่างดูสดใสปลอดโปร่งนะฮะ คุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเราปลูกเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชม เรามีตัวนี้อันนึง เราขอปลูกอันนี้อันนึงนะ อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม อ่ะออกสิ แล้วก็ขอปลูกอันนี้นิดนึงนะ ปลูกอันนี้นิดนึงแล้วก็อันนี้ปลูก อันนี้ โอ้คุณผู้ชมเหลือตั้ง18เมล็ดเนี่ย เต็มหมดแล้วเหรอ โอ้คุณผู้ชมเต็มจริงจังอ่ะมีตรงนี้มีแหว่งๆนิดนึงเนาะคุณผู้ชมเนาะ มีเป็นรูที่เราแบบ <laughs> เราปลูกไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งใส่ใจกับเรามาก อีกตั้ง16คุณผู้ชมเดี๋ยวเราหมดแรงก่อนเนาะ เราว่าเราไปดูดีกว่า เข้าเมืองแล้วเนาะ ต้อง คุณผู้ชมเราจำไม่ได้เราต้องเอาอะไรให้ใครวะ ฮะ จำไม่ได้อ๋อต้องเอาไม้ให้บราซิลใช่ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ก่อนเนาะมีด ว่าอะไรลดราคาบ้างจ้ามีดมัสเหรอ มีนั่นไหมอ่ะ โคลดแพลน32ปอมปาดูดซีด ซิโนกา มัดซีดนะแค่1เหรียญเอง1กัมมี่เอาไปให้หมดเลยคุณผู้ชม โอเค ฟลูตี้สปริงบีนอันเนี้ยที่ คนนั้นบอกนะว่าเขารับซื้อคารูท อ่ะอุ๊ยอะไรเนี่ยอ๋อขายเหรอไม่ขายอ่ะ หรือขายดีคุณผู้ชมเนาะ ขายบ้างก็ดีนะเอาไว้เราต้องการใช้เงินก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเรายังไม่ต้องการใช้เงินอะไรขนาดนั้น อ่ะงั้นคุยกับมีดก่อนเนาะสร้างความสัมพันธ์นิดนึงจะมีดฉันน่ะอยากจะไปเที่ยวเมืองพอร์ตฟอร์เวิร์ดสักวันหนึ่งนะแต่ว่าฉันก็ออกไปจากแบทชาวไม่ได้ด้วยล่ะด้วยเหตุผลบางอย่าง คงจะเป็น quest ต่อไปละมั้งนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะคุณผู้ชมเราไปกันดีกว่าคุณผู้ชม วันนี้เราจะได้สติกเกอร์บ้างหรือเปล่านะ เช็คออเดอร์สิคุณผู้ชม ไม้20เหรอเรามีไม้เท่าไหร่ ไม้12แต่ว่าไม้ได้ไม่เยอะอะเนอร์นี่10เนอร์นี่ โอ้โหเนอร์นี่เรามี60นะคุณผู้ชมแต่ว่าได้26ก็ไม่ค่อยเยอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ spring bean โอ้ spring bean นี่เก็บ โอ้คุณผู้ชม fruit tooth sweetie beauty เรากำลังปลูกอยู่ใช่ไหม เราก็จำไม่ได้แล้วเราปลูกอะไรบ้าง <laughs> อุ้ยคุณผู้ชม rain plop ใช่ไหม rain plop นี่หายากนะคุณผู้ชม จะมาเฉพาะวันที่ฝนตกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บ อันนั้นมี spore bed เก็บ spore bed ก่อนนะ แล้วก็เข้าไปคุยกับชูเลสนิดนึงนะคะชูเลสเป็นไงบ้างชูเลส อุ้ยได้กระเป๋าใหม่แล้วคุณผู้ชมมีกระเป๋าอันใหม่เนาะ โอ้350เนี่ย เดี๋ยวเรารอให้เรามีเงินก่อนนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ยังเงินไม่เยอะเท่าไหร่ คุยกับชูเลสนิดนึงนะคะสร้างความสัมพันธ์อันดี shirt tag เนี่ยมันถูกออกแบบมาเหมือนกับ ให้ได้ อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมให้เราได้รับการยอมรับอะไรก็ไม่รู้ อ่ะไปดีกว่าคุณผู้ชมเนาะไม่มีของให้เก็บแล้วเนาะร้านนี้เนาะ จริงๆเสื้อตัวนี้สวยนะคุณผู้ชมเนาะ denim jacket เนี่ย แต่ก็อย่าเลยเก็บเงินไว้ก่อนเงินเรายังไม่เยอะเนาะอุ้ย rain plop เจออีกอันแล้วคุณผู้ชมพวก rain plop นี่ต้องเก็บเพื่อ เอ๊ะอะไรเนี่ย Rain Prop นี่เก็บเพื่อนั่นนะคุณผู้ชมเพื่อเอามาทำพวก sprinkle นะคุณผู้ชม มันมี sprinkle level 2ที่เราก็ยังไม่สามารถทำได้ด้วยเนี่ย เนาะเราต้องใช้ cloudlet 2อันกับ Sprocket นะคุณผู้ชม Sprocket ก็จะต้องไป ทำ quest บอลลูนให้เสร็จ quest บอลลูนต้องใช้ cloudlet <laughs> ทุกอย่างต้องใช้ cloudlet ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมเนาะฉันน่ะไม่ได้มีปัญหากับเมเลอร์อย่างที่คนอื่นคุยกันหรอกนะแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันน่ะอยากไปกับเขาหรอกนะ โอเคเพิ่งรู้สปริงกับมิเลอร์ไม่ค่อยถูกกันหรอ อ่ะคุยกับเมเยอร์นิดนึงนะนายน่ะควรจะพยายามคุยกับคนให้มากที่สุดเท่าที่นายจะสามารถคุยได้นะในแต่ละวันน่ะการคุยกับผู้คนเนี่ยจะเป็นวิธีที่ดีนะในการพัฒนาความสัมพันธ์กับพวกเขาเว้นแต่ว่านายจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบแบบนั้นน่ะ หรือว่าหมายถึงเป็นคนที่มีบุคลิกที่ไม่ค่อยชอบไม่เป็นบุคลิกที่ไม่ค่อยน่าคุยด้วยก็ไม่รู้นะ แล้วนายชอบทำฟาร์มอะไรแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ได้5แล้ว ได้10แล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราขอเช็คก่อนนะ เราได้วิชชี่เท่าไหร่แล้ว250เองเหรอ ทำไมวิชชี่มันขึ้นช้าจังเลยนะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอโบกัส แล้วก็เดี๋ยวเก็บเมล็ดไม่ใช่เก็บเมล็ดเก็บกระป๋อง โอ้เก็บกระป๋องไว้ก่อนนะ เยอะจังเลยเนาะ Mystery Can เนี่ยกระป๋องลึกลับโผล่มาตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ slurry สักหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชมเนาะ โอเคเรียบร้อย slurry เหรอ โอ้บาซิลอยู่นี่คุณผู้ชมคุยกับบาซิลก่อน ฉันน่ะไม่เคยเจองานปาร์ตี้ไหนที่แบบมันดูพิเศษเพียงพอสำหรับรสนิยมอย่างฉันเลยนะ อ่ะฉันไม่ใช้สติกเกอร์นี้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นนายอาจจะชอบก็ได้นะอ่ะโอเคได้สติกเกอร์มาแล้วคุณผู้ชม quest เสร็จแล้ว ได้อะไรมาแล้วเนี่ยฮะ monocle คืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมโหได้ bean juice มาเต็มเลยนะคุณผู้ชมเนาะ ได้ wishy 20คุณผู้ชม wishy เรา270แล้ว เราขาดอีก30แล้วเราจะไปซื้อ พลังงานนะคุณผู้ชมเราต้องการพลังงาน ทัฟฟี่ใช่ไหมคุยกับทัฟฟี่นิดนึง อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูบี้อะไรก็ไม่รู้ เราเอากระป๋องไปย่อยต่อนะคุณผู้ชมเนาะ โอเค แล้วก็ คุณตำรวจคุยกับคุณตำรวจ ก็นายเนี่ยตะโกนเรียกฉันได้เลยนะถ้าเกิดนายเนี่ยอยากจะถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของแบชทาวน์น่ะหรือว่านายต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินก็ได้นะโอเคขอบคุณนะฮะ วิคุณผู้ชม rain prop เจอ rain prop 3อันเลยนะวันนี้ดวงดีจังเลย เก็บสิ แล้วก็ shake shake จ้า shake shake นะจ้าแล้วก็ quiff tart quiff เฉยๆสิไม่ใช่ quiff tart อะ จะหมดแรงแล้วเหรอคุณผู้ชมเอาคุยกับวีเดียนกันนะ มันน่าเสียดายนะที่ Oobnet เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานในแบททาวได้แล้วถ้าสามารถต่อ Oobnet ได้เนี่ยมันจะช่วยให้งานวิจัยเรื่อง Oob ของฉันดีขึ้นมากเลยล่ะก็พอๆกับที่ฉันจะได้ดู Ooblets ที่แบบทำตัวตลกๆในวิดีโอเนาะ โอเคคุณผู้ชม ไปดีกว่าคุณผู้ชมคุยกับเมลด้าก่อนนะ สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยก็คือใครบางคนมาบอกฉันว่าฉันกำลังทำอะไรในสิ่งที่ฉันควรจะทำ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมฟังดูสับสน ไปดีกว่าคุณผู้ชมอุ๊ยอะไรน่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะคุณผู้ชม เก็บไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคุยกับแพทริกซิ ทำไมผู้คนเนี่ยถึงได้เก่งกันนักนะในการที่จะได้คุยกับคนอื่นๆด้วยเนี่ย การที่จะได้คุยกับคนอื่นๆเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเนี่ยต้องไปขึ้นพูดอยู่บนเวทีเลยนะและฉันก็จะลืมว่าฉันจะพูดอะไรไปหมดเลยคุณผู้ชมแอบเป็นเหมือนกันนะ เผอิญคุยกับคนที่แบบไม่สนิทไม่รู้จักนี่จะแบบเอ๊ะเอ๊ะ จะแบบเอ๊ะเอ๊ะ ใครเนี่ยแล้วฉันจะพูดอะไรต่อไปดี <laughs> ฉันจะพูดถูกไหมเขาจะเกลียดฉันหรือเปล่า อ่ะมาคุยนี้ต่อนะ ฉันน่าจะจัด section ในคาเฟ่ฉันนะ ผู้คนจะได้สามารถมานั่งใน section ที่แบบได้โปรดกรุณาเงียบหรือว่าได้โปรดคุยกับฉันทีอ๋อจะแบ่งเป็น section เงียบกับ section พูดคุยว่างั้นเถอะและฉันก็จะทำเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นได้โปรดเงียบ <laughs> อย่ามาคุยกับฉันตรงนี้ว่างั้นเถอะ คุณผู้ชมฮะไปกันดีกว่าเนาะ quest ประจำวันเราเสร็จแล้วถูกไหมคุณผู้ชมเนาะ ครบทุกอันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ไปเรื่อยเปื่อยได้เลยนะคุณผู้ชมเนาะ หา cloudlet เนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหา cloudlet ยังหา cloudlet ไม่ค่อยได้ เจอสปอเบตอ่ะสปอเบตจ้ะ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเข้าไปคุยกับลักโนเลียนิดโอ้ลักโนเลียมันเอาอะไรนะคุณผู้ชมจำไม่ได้ละ ลักโนเลียเอาอะไรนะฉันลืม อะไรก็รู้อ๋อ planklet เหรอ โอเคเสร็จแล้ว เราได้อะไรไม่เห็นให้อะไรเลยคุณผู้ชม อ้าวลักโนเลียไม่อยู่เหรอ อ๋อนี่มันอาลาคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวนะอาลา อาลานี่แบบเธอจะไม่ให้ของฉันเหรอฉันเอาไม้ไม่ให้เธอเนี่ย โอ้คุณผู้ชมเราเสียไม้ไปเท่าไหร่เนี่ยเหลือ2เองนะคุณผู้ชมแย่จริงเลยอาลาเนี่ยงกมาก อ่ะไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เข้าบ้านไปซิมีอะไรให้ตบซับอีก อุ๊ยอะไรน่ะ recipe แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้คงเอาไว้ใช้สักกรณีหนึ่งนะคุณผู้ชมเนาะไม่รู้อะไรแต่เก็บไปก่อน ไปดีกว่าเนาะ เอาล่ะไปกันดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้ต้องใช้เงินอย่างเดียวเลยถูกป่ะ เงิน500ขูดรีดที่สุดเลยค่ะ ไอ้พวกนี้นี่ก็เราไม่ได้เก็บเปลือกหอยอะไรพวกนั้นมาเท่าไหร่ อ่ะล็อกหรอ อันนี้ก็เหลือ อุ๊ยคุณผู้ชมมา คุณผู้ชม เรา ไม้เราหมดอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ไม้อะไรเท่าไหร่แล้วเนาะ clothlet เหรอ คุณผู้ชมเอาไงดีเนาะ เราขาด clothlet อย่างรุนแรง ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องขาดต่อไปใช่ไหม ไม่มี อู้มีอะไรปิ๊งปิ๊งน่ะ ลองดูสิ ได้ gummy มาหนึ่ง ไม่มีแล้วอ่ะไปดีกว่าคุณผู้ชม เข้าบ้านคนอื่นนี่ก็หวังจะเจอ clothlet นะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ค่อยเจอ อุ้ย rain prop คุณผู้ชมเราเจอ rain prop 4 อันในวันนี้ลงดวงดีจังเลย แต่เราไม่มีดวงเรื่อง clothlet เลยนะคุณผู้ชมนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ไปดีกว่า โอเค คุยกับตัวนี้ดีกว่า สวัสดีอัลกริด ฉันน่ะเห็นด้วยกับ Mayor ทิสเซนเลยนะ ที่แบบพยายามซ่อมแซมเมืองนี้น่ะ แต่ฉันก็จับตามองเธอนะ จะได้มั่นใจว่าเธอเนี่ยจะไม่ขาย Megacorp อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จะได้จับตามองที่แบบอาจจะไม่ทำอะไรชั่วร้ายละมั้งเนาะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ป้ายนี่เราดูไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม อ้าวคุณผู้ชม มันจะ reopen เหรอ อ๋อเป็น quest ใหม่เหรอคุณผู้ชม เนาะเป็น quest ใหม่น่ะ มีอะไรที่ถูกซ่อนอยู่ในวิวแลนด์เหรอ พวกเราเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ อ้าวทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ อ๋อกำลังพัฒนาอยู่ว่างั้นเถอะ <laughs> แปลว่ามี quest แต่ quest มันพัง <laughs> คุณผู้ชม quest มันพังนะฮะ ก็เลยยังไม่สามารถทำ quest รับ quest ได้เนาะ อ่ะคุณผู้ชมไปดีกว่า เข้าบ้านซิบ้านสปริน มีอะไรให้ตบซาบ้างไหมจ๊ะสปริน อุ๊ยอะไรปิ๊งปิ๊งตรงนี้ ได้ gummy มาหนึ่งเนาะ อ่ะ มีอะไรไหม ไม่มีนะคุณผู้ชม ไปดีกว่า อ่ะคุยกับกิมเบิลนะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะมีชีวิตหรอกนะ ถ้าเกิดนายไม่ใช้ชีวิตให้สดใสหน่อยนะ อ๋อ อันนี้เขาจะให้ Friendship Sticker นะ โอเค ได้หมวกมาด้วยนะคุณผู้ชม อู้สวีทรูทอะไรเนี่ย ฟลุปทูส ก็คือสวีตี้บีตี้ใช่ไหม เออ มันก็มีชื่อบอกอยู่นี่ ทำไมถึงไม่อ่านล่ะ <laughs> คุณผู้ชมเราขาด clothlet อ่ะ อุ้ยเจอ rain prop นะคุณผู้ชม rain prop เราเจอ rain prop หลายอันมากเลยวันนี้ เรามีอุปกรณ์สำหรับทำสปริงเกิล อุ้ยเจอ rain prop อีกแล้วอ่ะ อุ้ยคุณผู้ชม ฉันต้องนอนเหรอ ฉันต้อง <laughs> เก็บ rain prop กิน เรามีอันนั้นเยอะนี่ เรามีกาแฟเยอะถูกปะ เอา energy แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะ ดื่มสักอันหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่ะ เก็บ โอเค โอ้คุณผู้ชมวิ่งเร็วเลยคุณผู้ชมดูสิ ถ้ามีแรงแล้วถ้าอย่างนั้น โอ้โหคุณผู้ชม อ๋อคุณผู้ชมแปลว่าถ้าวิ่งเนี่ยวิ่งมาเร็วขึ้นแต่ว่าสงสัยจะต้องใช้งานใช้แรงเยอะแน่เลยนะคุณผู้ชมพลังงานก็อาจจะหมดได้เร็ว โอ้อีก8นาทีนะคุณผู้ชมมันเป็นนาทีเนาะอุ้ยเจอ land plop อีกแล้ว เจอหอยฮะเก็บหอยมา มีอีกไหมมีให้เก็บอีกไหมอ่ะคุยกับนี้ดิรีบคุยแล้วก็รีบวิ่งเดี๋ยวเวลาหมดนะคุณผู้ชมนะ รีบไปรีบไป แล้วเจออันนี้เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้แล้วคุณผู้ชม เก็บไม่ได้แล้วกระป๋องคุณผู้ชมกระป๋องเราเอากระป๋องไปเราก็จะมีพื้นที่ว่างทำเซอรี่เนาะคุณผู้ชม อุ้ย เร็วๆเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ไปเก็บเอ๊ะเก็บเปลือกหอยเก็บได้หรือเปล่าเนี่ยหรือเก็บไม่ได้วะ ทำไมกระเป๋าเราดูเต็มๆลองเก็บก่อนนะ อ๋อเก็บไม่ได้คุณผู้ชมกระเป๋า อ๋อกระเป๋าเต็มเนาะ แปลกจังเลยเนาะอะไรคือกระเป๋าเต็มกับอะไรคือกระเป๋าไม่เต็มเนี่ย <laughs> งงเนาะ อันนี้มีอะไรเก็บอุ๊ย obsidian <laughs> เก็บสิ โอเค คุณผู้ชม obsidian แล้ว ถ้างั้นนะคุณผู้ชมเรานั่นดีกว่าคุณผู้ชม เราไปนั่นดีกว่า เราไป ทำฟาร์มดีกว่าไหมคุณผู้ชมเนาะ เราไปทำฟาร์มกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคทำฟาร์มแล้วก็ ขุดดินขุดอะไรพวกนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะ เนาะ เราจะต้องหาเมล็ด cloudlet เมล็ด cloudlet ได้จากการทุบหินนะคุณผู้ชมเราต้องไปทำ research วิจัยมาเลยนะคุณผู้ชมจะได้หาได้แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเจอมันอยู่ดี ไม่มีเลยเหรอ อ้าวเราจะ คุณผู้ชมเราจะหมดแรงอีกแล้วเหรอ คุณผู้ชมเราจำเป็นนะ เราจำเป็นค่ะ เราจะต้องเดี๋ยวนะกาแฟขออีกอันน่ะคุณผู้ชม เนาะ คุณผู้ชมมาทุบหินต่อ อุ๊ย obsidian ดีจังเลย obsidian ไม้ด้วยไม้ก็ดีแต่ว่า obsidian ดีมาก ไม่เจอเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราจะหมดแรงอีกแล้วอะ นี่ขนาดวันนี้เราไม่ได้อุ๊ยอะไรอะคุณผู้ชม อ๋อฟรีเบิลที่เราปล่อยเต็ดเตอยู่ที่นี่เนาะมันคงเหงานะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ จำเป็นนะคุณผู้ชมเนาะเราต้องปล่อยมัน คุณผู้ชมยังไงดีเนาะ เรามีเวลาเหลือแต่ในขณะเดียวกันเราก็ เรากินต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะมีอย่างอื่นให้กินไหมอันนี้60อันนี้40อ่ะงั้น60เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะ60เราจะเคลียร์ที่นี่ ไม้ แล้วก็ wheat แล้วก็ไม้ wheat ด้วย wheat ด้วย ไปวันนี้ถือเป็นวันทำฟาร์มในตอนเย็นแล้วกันนะคุณผู้ชมอุ๊ยเนอร์นี่เหรอ ทำไมเนอร์นี่มันดูสีฟ้าล่ะคุณผู้ชมแปลกจังเลยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรแปลกก็แปลก ทุบต่อไปนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราไม่เจอเมล็ด cloudlet เลยอะ คุณผู้ชมหรือว่าเราจะปลูก เราทำฟาร์มดีไหมคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะเราจำได้ว่าเรามีเมล็ดอยู่นะใช่ป่ะเนี่ยมี Sweetie Beauty อยู่10เมล็ดเนาะอุ้ยมีอันนี้อีกต้อง36อะไรเนี่ย mud seed นะคุณผู้ชม กินกาแฟดีกว่าคุณผู้ชมกินกาแฟแล้วทำสวนแล้ว เนาะ โอเคแล้วก็ทำสวนกันดีกว่าคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมมีนี่วัชพืช ฮะอุ้ยเดี๋ยว no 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 ไม่รีมูฟกดผิดแล้วอะ โอเค โอเคปลูกไปเรื่อยๆเลยจ้า มีต้องหลายอุ้ยกดผิด มีต้องหลายอันนะมีต้องหลายเมล็ด speed เพิ่มขึ้นอุ้ยโอ้ยจะหมดแล้วคุณผู้ชม ต้องการนอนแล้ว หรือเราไปนอนดีวะคุณผู้ชม อ่ะเราไปนอนแป๊บนึงก็ได้อุ้ยแต่ว่าคุณผู้ชมเรามีอีกต้อง7นาทีเหลือ งั้นเรากินกาแฟดีกว่า เนาะ กินกาแฟ แล้วก็มาปลูก เดี๋ยวนะขอปลูกอันที่มันจะหมดอันที่มันมีเมล็ดไม่เยอะก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เลนพ็อปมาไว้ตรงนี้เลยจ้ะ แล้วก็ ปลูกเมล็ดนี้นะ ปลูกเลย โอเค7 6 5 4 3 2 1หมดแล้วคุณผู้ชม ต่อไป ปลูกต่อ <laughs> ทำต่อคุณผู้ชมขุดดินกันดีกว่านะคุณผู้ชม มาขุดดินเราเป็นชาวสวน โอเคไปเรื่อยๆเลยจ้า37เมล็ดนี่คงจะไม่พอนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะปลูกสิ อ่ะเป็นไรล่ะปลูกไม่ได้หรอ อ๋อมันต้องโอ้โหต้องใช้5เลยเหรอ โอ้ถ้างั้นเรากินต่อคุณผู้ชม เนาะ อย่าไปงกมากคุณผู้ชมของมีต้องใช้นะคุณผู้ชม อ่ะ ปลูก เอ้าก็แพลนแค่1เองนี่นาคุณผู้ชมแล้วทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ได้วะ อ่ะไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่ได้ตอนนี้ได้แล้วก็ดีแล้วล่ะ เหลือ20โอ้โหเยอะจังเลยนะคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมเรามาช่วยกันปลูกเนาะ เราจะมีสวนที่กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นแล้ว โอ้ยคุณผู้ชม ต้องใจเย็นนะเวลาขุดเนี่ยเพราะว่าถ้ากดผิดนี่เสียพลังงานไปฟรีๆ5อันเลยอะ อ่ะ ปลูกโอ้จะหมดแรงอีกแล้วคุณผู้ชม สรุปกลายเป็นวันทำฟาร์มไปได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ อุ้ยคุณผู้ชมหมดอีกแล้วพลังงาน หมดเราก็กิน <laughs> ดีนะที่เราสร้าง friendship เยอะเนี่ยคุณผู้ชม เราก็เลยแบบว่า มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เลยให้กาแฟเรามาเยอะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม เราต้องทำตัวดีๆกับเพื่อนๆไว้เยอะๆนะคุณผู้ชมเนาะเราไม่รู้หรอกอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ทำตัวดีๆไว้เผื่อเขาช่วยเหลือเราได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะ หมดแรงอีกแล้วอ่ะกินกาแฟต่อนะคุณผู้ชมเนาะ กินกาแฟต่ออ่ะแล้วก็ปลูกสิ ปลูก ปลูกปลูกแล้วปลูก เอ๊ะคุณผู้ชมอันนั้น cloudlet อุ้ยคุณผู้ชมเราเพิ่งเห็นว่ามันเป็นเมล็ด cloudlet นี่หว่าคุณผู้ชมเรากำลังจะปลูกเมล็ด cloudlet เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็จะทำ quest จบ ในไม่ช้าไม่นานแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมดูสิ อีก 0.25 วันแปลว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชม cloudlet ต่างๆนานาจะจบความทุกข์ทรมานของเราจะจบเราจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างสวยงามในที่สุด ดีใจมากเลยคุณผู้ชม เนาะโอเคเพราะฉะนั้น คุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นอะไรดีเพราะฉะนั้นเราจะรอเราจะนอนเลยดีไหมคุณผู้ชมเนี่ย ไม่นอนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ เราทำอะไรต่อดีมันมีวันเหลือเราก็ทำต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ มันมีวันเหลือเราก็ใช้พลังงานต่อไปนะคุณผู้ชมเนาะอุ้ยกาแฟจะหมดแล้วคุณผู้ชม กาแฟจะหมดแล้วแต่เราจะดีใจ พรุ่งนี้เราจะได้ทำ quest ต่างๆนานาเคลียร์หลาย quest มากเลยนะคุณผู้ชมดีใจจังเลยดีใจแบบดีใจมาก ดีใจ ดีใจมีแรงทำ quest มีแรงทำฟาร์มเลยเห็นไหมคุณผู้ชม โอเคไปดีกว่าคุณผู้ชมไปทำต่อนะคุณผู้ชมอุ้ยทิชชู่แต่เก็บมาก็ไม่ได้อะไรปะก็ได้เนอร์นี่เนาะคุณผู้ชม ทำไม้ต่อ อันนี้ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบคุณผู้ชมจะหมดแรงแล้วคุณผู้ชม หมดแรงแล้วนะคุณผู้ชมเนาะโอเคน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคุณผู้ชมดีใจจังเลยคุณผู้ชมดูสิ cloudlet ของเราวันรุ่งขึ้นเรามีความหวังเลยนะคุณผู้ชมดีใจมาก เพราะฉะนั้นเราไปนอนกันดีกว่าคุณผู้ชมเนาะ ถึงเช้าเลยนะจ๊ะ แล้วมาดูกันซิว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมเนาะ ไม่ได้เต้นเลยนะวันนี้ โอ้ได้180โอ้คุยเยอะนะคุณผู้ชม คุยเยอะเหมือนกันไม่ได้ขายอะไรเนาะ โอเควันนี้เจอ Ooblets 5ตัว ก็เป็นวันที่ดีๆนะคุณผู้ชมเอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยวันนี้คงจะเคลียร์ cloudlet ได้เยอะเลยล่ะคุณผู้ชมนะดีใจจังเลยเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
How are you today?